ไปเลยค่ะ แพ็คส่งรัวๆของ Jingle Bell Store ของเรานะคะ ลูกค้าสั่งผลิตแล้วก็แพ็คส่งตัวแทนจำหน่ายของ Jingle Bell Store ค่ะ แพ็คส่งทีนึงก็เยอะๆเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ราคาส่งถูกสุดในเมืองไทยที่นี่ที่เดียว @Jinglebellstore จะขายส่งไปเลยนะคะ แล้วก็ไปขายต่อกำไรนี่คือดีมาก CC Coco นะคะ ไซส์มินิ ไซส์ medium ไซส์ใหญ่เรามีหมดค่ะ ต้องการเป็นแบบไหนเราก็ทำได้หมดเลยนะคะ แพ็คส่งทีนึงก็เยอะๆเป็นแบบนี้นะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมช่วงนี้นะคะ มาทักมาได้เลยค่ะ @Jinglebellstore ของเรานะคะ ทักไลน์ แอด inbox ช่องทาง Facebook โทรมาก็ได้นะคะ อยากได้ราคาส่งถูกสุดในเมืองไทย กระเป๋าแฟชั่นนะคะ ต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น BK LD GD พวกนี้เราทำได้หมดเลยนะคุณลูกค้า นี่เลยค่ะ แพ็คส่งทีนึงก็ 700-800 ใบนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แพ็คส่งที 10 กว่าลังเลยนะคะ นี่คือเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ขนส่งเข้ามารับจ้า อย่างรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ยาแนวเดินได้เป็นแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวในเมืองไทยนะคะ @Jinglebellstore ของเราค่ะ pattern เป๊ะตามแบบหนังแท้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฝีมือดี ไม่ได้ช่างฝีมือเย็บดีแบบเนี้ย บอกเลยว่างานจะไม่ออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้สั่งผลิตได้นะคะ อะไหล่เงินอะไหล่ทองจีนี่ทำได้หมดค่ะนี่คือไปอีกค่ะ10 กว่าลังนะคะ ขนส่งกำลังเข้ามารับค่ะ แพ็คส่งไว้เรียบร้อยนะคะ จัดไว้เลย จริงๆสั่งผลิตเนี่ย สีละ 30 ใบก็จินนี่ก็สามารถผลิตให้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกชาร์ตสีเองเป็นร้อยร้อยชาร์ตสีเลยนะคะ จะโทนสี everyday look โทนสี colorful ตรงนี้ทำได้หมดค่ะ อันนี้ก็คือเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ เตรียมเช็คสต็อกไว้เรียบร้อยนะคะ รอส่งเลยจ้า ไปขายต่อกำไรดีเวอร์ลูกสาวเป็นไงคะ นี่เลยจะเป็น CC ค่ะ CC mini นะสะพายแล้วประมาณอย่างนี้เนาะสวยปังมาก
ด้านในแบบนี้เลยค่ะ
ไลฟ์สดให้ดูจังๆอยู่เลยค่ะ ขายดีเวอร์ค่ะ ถ้าของไม่ผลิตออกมาดีจริงเป็นแบบนี้นะคะ คงไม่มีลูกค้าสั่งผลิตเยอะเวอร์ขนาดนี้นะคะล็อตหนึ่งผลิตมาก็เป็นพันใบค่ะลังนู้นเป็นสีอะไรคะที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ เป็นสีเป็นแบบ champagne pink ค่ะ
Champagne pink เนาะก็จะมี 5-6 สีที่ขายดีนะคะ ผลิตมาเยอะมาก หลังนู้นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เปิดบิลแค่ 3 ใบขึ้นไปก็ให้ราคาส่ง 6 ใบขึ้นไปราคาส่ง ไม่มี rate ตายตัวค่ะ ซื้อมากลดมากกำไรดีสุด กล้าการันตีเลยนะคะ ว่าของเราใช้ material ทุกอย่างอย่างดีไปขายต่อนี่คือได้กำไรปังเวอร์ๆเลยค่ะคุณลูกค้า แพ็คส่งรัวๆนะคะ ใครที่สั่งออเดอร์ไว้รอรับเลยค่ะ ใครที่ยังไม่สั่งออเดอร์ ใครที่ยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลค่ะ เพราะว่าของถูกสุดในเมืองไทย และก็คุณภาพปังสุดในเมืองไทยต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ ของไม่ดีเราไม่ขาย ของไม่ดีเราไม่ผลิตนะคะทำไมตัวแทนของเราไปขายต่อแล้วถึงปักต่อนะคะ ว่ากลับมา repeat order เยอะๆนะคะ เพราะว่าอะไรเราใช้ของดีเป็นแบบนี้ค่ะ มาผลิตลูกค้าก็สั่งซื้อเยอะๆเป็นแบบนี้เนาะนี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะว่าล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งเราแพ็คส่งเยอะขนาดไหนนะคะ ไม่ดีจริงไม่มีลูกค้าเยอะขนาดนี้ในมือนะคะ ลูกค้าเพจเล็กเพจใหญ่เพจเจ้าเพจดังเพจสร้างใหม่ ก็ส่วนใหญ่ก็มาติดต่อที่จีนี่ค่ะ ให้เราผลิตให้นะคะ มีงบน้อย มีงบหลักพันก็เป็นตัวแทนได้ หลักหมื่นก็เป็นตัวแทนได้ หลักแสนก็เป็นตัวแทนได้ค่ะ บริษัทมหาชนกลุ่มแบงก์ก็เป็นลูกค้าของเรานะคะ เราผลิตของ souvenir ผลิตของแจกลูกค้าให้เขาเยอะมากเลยค่ะ นี่คือเตรียมแพ็คนะคะ นี่คือ mini live เนาะไลฟ์สั้นๆให้กับลูกค้าดูนะ ว่าเราแพ็คส่งทีนึงเยอะขนาดไหน เดี๋ยวขนส่งกำลังจะเตรียมเข้ามารับนะคะ สินค้าที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วคือรอรับเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ สั่งออเดอร์เข้ามานะคะ นี่เลยพวกผ้าพันตัวห้อยนะ เดี๋ยวให้น้องเอาให้ดูค่ะ ผ้าพันตัวห้อยตรงนี้เราส่งถูกเวอร์ถูกมากค่ะ ส่งทีนึงก็หลายพันเส้นเลยนะคะ นี่คือเตรียมส่งเหมือนกันจะมีม้าอีกเนาะ หนูเอาให้ดูหน่อยค่ะ ม้านี่ก็ส่งถูกมากค่ะ ส่งทั่วไทยเลยนะคะ เหนือใต้อีสาน เมืองหลักเมืองรองส่งหมดค่ะ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดเราส่งหมดแล้วค่ะ มีตัวแทนทั้งหมดนี่ค่ะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาปังมาก ของเข้าใหม่ทุกวันนะคะ บอกเลยของเข้าใหม่ทุกวันค่ะ รันเวย์เดินสีอะไรอยู่ถืออะไรอยู่ดาราถืออะไรอยู่คุณอ้ำถืออะไรอยู่คุณชมพู่ถืออะไรอยู่ เรามีหมดนะคะ นี่พวกมินิทั้งหลายเราผลิตใหม่หมดเลยจ้ามีหมดนะคะ ต้องการงานแบบไหนจีนี่สามารถทำได้หมดค่ะ เดี๋ยวน้องแกะให้ดูสดๆร้อนๆนี่คือเปิดลังนะคะ จริงๆเลยอยากจะมาไลฟ์สดให้ดูทุกวันนะว่าของเข้าของเราคือ แต่ละวันนั้นคือเยอะมากขนาดพวกมินิคือไม่ต้องพูดถึงค่ะ ราคาส่งถูกมาก เห็นคุณภาพเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีใครส่งถูกเท่าเราค่ะ ในคุณภาพพรีเมียมของขนาดนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ระดับโรงงานทำไม่ได้บอกเลยนะ ต้นทุนในการผลิตสูงมาก แต่เราสามารถส่งให้ในราคาส่งถูกสุดๆเลยนะคะ ยาแนวเดินได้สีเดียวกันที่นี่ที่เดียวนะคะ ต้นตำรับ original ค่ะ นี่นะคะ ยาแนวที่เราใช้ก็เป็นยาแนวเกรดกลางของหนังแท้เลยนะ ตัวปลอมพวกนี้เรามีจัดส่งหมดเลยนะคะ นี่ใครต้องการเป็นแบบไหนเรามีส่งหมดเลยค่ะ ทักมานะคะ นี่รอรับออเดอร์รัวๆเลยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ อันนี้จะเป็น mini size mini size KL 21 mini กับ KL 25 ที่แบบขายดีมากๆเลยค่ะ ขายดีสุด ขายดีสุดพลังมาก ลูกค้าแบบขายส่งก็ถูกมาก ลูกค้าไปขายต่อกำไรขั้นต่ำเนี่ย ใบหนึ่งก็400-500นี่คือขั้นต่ำที่ได้เลยนะคะ แพ็คส่งรัวๆค่ะ accessory มีส่งทั้งหมดค่ะ ผ้าพันตัวห้อยม้าพวกนี้ทำได้หมดนะคะ ลูกค้าปั๊มแบรนด์ของตัวเองลงไปเราก็ทำได้ค่ะ ต้องการเป็นแบบไหนทำได้หมดนะคะ แพ็คส่งรัวๆค่ะ ไปอีกทีหนึ่งค่ะล็อตนี้ก็700กว่าใบเลยนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะแพ็คยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอลงลังเลยนะ ลูกค้ารอรับเลยนะคะ ของใครที่ออเดอร์ไว้รอรับปังๆค่ะ รุ่นนี้คือขายดิบขายดีมาก ครั้งที่แล้วก็ผลิตมาก็หมดเกลี้ยงค่ะ อันนี้ก็กำลังจะไปอีก700กว่าใบนะคะ เหลือในสต็อกไม่เยอะแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่เลย ใครต้องการผลิตกระเป๋านะคะ มีแบบของคุณมาให้เรา หรือจะเอาบล็อกของทางเราก็ทำได้หมดนะคะ อันนี้จะโชว์เป็น example เนาะนี่จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะนี่เป็นตัวอย่างของเราที่มีนะ พวกถังเอยพวกนี้เอยคือเรามีเยอะมากค่ะ ถังเนี่ยจะมีไซส์ 14 แล้วก็ไซส์ 17กำลังจะเข้ามาอีกประมาณ 400-500 ใบนะ รอรับเลยค่ะ แอดมินเขาอยากโชว์อะค่ะ ทีมงาน Jinglebellstore เขาอยากโชว์ว่าเรามีอะไรบ้าง เอามาโชว์คร่าวๆค่ะ เอามาโชว์คร่าวๆให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะไปกลางคืนนี้นะคะไลฟ์อีกทีหนึ่งประมาณช่วงทุ่มครึ่งนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ อันนี้แพ็คส่งของรัวๆค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
KL 21 23 KL 21 คล็อก KL 25 คล็อกหนังอะไรคะ ต้องการเป็นแบบไหนจินนี่ก็มีหมดเลยนะนี่กลุ่มนี้จะเป็น KL ค่ะ KL Crocodile โอเคค่ะ รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ สวยเวอร์ อันนี้ก็กำลังเข้ามาอีก 4-5 ลังใหญ่นะคะ นี่จะเป็น CL ซีลีนเนาะ CL นะคะ คือแบบถือแล้วแบบไม่รู้ว่านี่มันหนังแท้หรือ PU นะ เพราะว่าเราใช้บล็อกเดียวกันกับของหนังแท้มาการผลิตของสินค้าของทางเราทุกใบนะคะ ยาแนวเดินได้สีเดียวกันแบบนี้ หนังเย็บอย่างดีอย่างนี้ ช่างฝีมือเย็บอย่างนี้นะคะ งานปังมาก ข้างในก็เป็นหนังกลับใช้ง่ายมากเลยเนาะ อันนี้ CL ที่เข้ามาเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ไซส์ คือไซส์ 20 กับไซส์ 23 cm ค่ะ งานสวยมาก เดี๋ยวกลางคืนนี้น้องจะไลฟ์ Full HD ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ามีของใหม่เข้าอะไรบ้าง อย่าติดตามกระเป๋าแฟชั่นใครที่ยังไม่เคยสัมผัสว่าของถูกและดีจริงคือเป็นยังไง ของถูกและดีจริงเป็นยังไง ต้องติดตามที่นี่ที่เดียว @ginglebellstore ของเรานะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่มาดูสินค้าของเราเนาะ โอเค เดี๋ยวทางทีมงานก็จะแพ็คส่งละ อันนี้คือเรียก Grab ส่งของ แล้วก็เตรียมแพ็คส่งให้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะ ขอบคุณจ้า